เอออีก2 ปี
ขอบายนมก่อน พี่ตาล
ผู้บ่าวเฮาหวง
พี่ตาล
อามหัวนมเฮาอยู่เทิงนี่อามตัวอยู่มาบายเฮาก็เสียว
โอ้
หัวนมเฮาอยู่หม่องนี่
เหรอ
คือแบบคือ
เบิ่งหน้าแล้ว
ห้องน้ำสิขาดนะ
เวลาเขาขอตังค์ตัวเองไปทำตัวเองก็ไม่ให้ทำแล้วเขาก็เลยเอาฟองน้ำข้างบ้านนี่แหละที่หมากัดแล้ว
เออ ตังก็ไม่ได้ช่วยออกอย่ามาจับนะบางสิเบาดูเบาดู
เออ ตังค์ก็ไม่ช่วยออกสักบาท
เออ ยังจะมารวยหลายอะไรบางสิเบาเบาเอาเร็ว
มันสิหูอยู่ว่าเขามารวยลาย
<laughs>
อะไรนะ
เฮ้ย ไม่ใช่แขก
อุ้ยวันนี้เราจะโดนแล้ว <laughs>
<laughs> โดนอะไรพี่
วู้ หมูคนเองนะเย่ ฉลองวันนี้จะโดนแล้ว
<laughs> จะร้อง ดีใจน้ำเด้อเพื่อนโอ้
<laughs> ฉลอง